น้ำพริกปลาร้าเอาปลาร้าพี่ไม้ทำแล้วก็ใส่มะเขือเทศหอมแดงกระเทียมแล้วก็มีพริกประมาณยี่สิบกว่าเม็ดแล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่บ้านนะคะ เรากลับมาจากที่ฮาวายแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้คือด้วยความที่เราแบบอยากทานเขาเรียกว่า อยากจะกินน้ำพริกปลาร้าเนาะแต่ว่ามันก็อาจสิบ่คือปลาร้าอยู่บ้านเราฉะนั้นแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกปลาร้านะคะ ซึ่งเป็นแบบง่ายๆคือเราอยากทานอะไรที่มันเผ็ดๆแล้วก็ด้วยความที่เรามีซื้อน้ำปลาร้าพี่ไม้แล้วก็มีวัตถุดิบเท่าที่มีที่บ้านก็คือมีน้ำมะขามมีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะ ทำแบบ น้ำพริกปลาร้าที่สหรัฐอเมริกาว่าเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะ ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมก็ดูอันนี้เราก็ซื้อครก ครกนี่เราซื้อมาก็ น่าจะ ประมาณ หลายประมาณ หกเจ็ดร้อย นะคะแต่ก็เราก็มี มีมะเขือเทศมีหอมแดงใหญ่ เราก็มี กระเทียมแล้วเราก็มีพริกซึ่งพริกที่นี่เขาก็จะเป็นพริกแบบเขียวๆแล้วเราก็ มี อันนี้เขาเรียกผักชีฝรั่ง ที่มันแบบผักชีใบเลื่อยเนาะที่มันแบบมันก็ค่อนข้างที่จะเก็บไว้นานนะคะแต่เราก็อยากใช้ แล้วเราก็จะมีต้นหอมอันนี้เรามีน้ำพริกปลาร้าของพี่ไหมและเราก็มีน้ำปลาทิพรส นะคะและอันนี้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะโดยที่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เราพูดมาเนี่ยเราจะทำง่ายๆนะคะโดยที่ว่า เราจะเอาเข้าเป็นเครื่อง อ่าเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแล้วก็ คือไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยความที่ว่าเราไม่อยากที่จะคั่วเพราะว่าเวลาที่เราคั่วหรือโน่นนี่นั่นตรงเนี้ย มันก็จะมีแบบ คือไม่อยากให้มันมีกลิ่นนะคะแล้วก็ ด้วยความที่ว่าคือทำอะไรก็อยากจะทำให้มัน ง่ายๆฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอา หอมกระเทียมแล้วก็พริกมะเขือเทศใส่เข้าไปในนี่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเตรียมนะคะ ค่ะคุณผู้ชมมาที่เราก็จะเอามะเขือเทศใส่เข้าไปนะหอมหอมแดงเราก็จะหอมแดงซึ่งมันเป็นหอมแดงที่นี่มันจะใหญ่กว่าที่บ้านเราที่เมืองไทยนะคะเราก็จะใช้ กระเทียมเราก็จะใช้ประมาณ ออกไปนิดหน่อยก็ตีสักประมาณหนึ่งหัว นะคะและพริกเราก็จะใช้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าเม็ดได้ เราก็จะใช้อย่างนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ อย่างเงี้ยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไป ทอดไปทำให้มันสุกมีกลิ่นหอมอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็เปิดไฟ แล้วก็จะ <coughs> ว้ายขอโทษค่ะแล้วปล่อยให้เขาทำงานนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันจริงๆถ้าเราอบโน่นนี่นั่นหรือว่าทอดพวกเนื้อสัตว์เราก็จะใช้ประมาณสิบสี่นาทีแต่อันนี้สักประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีก็น่าจะใช้การได้โอเคนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะหั่นผักก่อนนะคะซึ่งอันนี้เราก็มีผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งแล้วเราก็มีผักชีใบเลื่อยแล้วเราก็มี เรามีต้นหอมใบหอมด้วยนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดหนึ่งใบนะคะอันนี้คือสไตล์เรานะคะอย่างที่เมืองไทยเราชอบทำแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะ หั่น ที่พวกนี้ไว้ก่อนนะคะเราจะหั่นไว้ก่อน ก็คือสไตล์เรา แล้วเราก็จะใช้ผักชีไปเรื่อยซึ่งมันก็ยังพอใช้ได้เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องใช้ไม่ได้นะคะแล้วเราก็อันนี้คือเราเราไม่ได้ทำแบบสวยงามนะคะเราเอาสไตล์เรานะคะแล้วเราก็ ใช้วิธีอย่างนี้เลย มีผักมีผักชีฝรั่ง ก็ผักชี ไปเรื่อยค่ะเราก็ ประมาณนี้นะคะอันนี้ได้แล้วอันนี้เราจะใส่ใบมะกรูดเราใช้ใบมะกรูดสองใบนะคะ ซึ่ง คือเราชอบนะนะคะคือแบบ จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมีหรอกแต่เราชอบ โอเคอันนี้ก็คือ พวกผักเราเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรารอพริก พริกกระเทียมหอมแล้วก็มะเขือเทศโอเค ค่ะซึ่งก็จะง่ายนะคะเรามีครกสากสำคัญสุดคือ ครกสากนะคะไปเตรียมแล้วก็ อันนี้เราก็มีพริกที่เราเด็ดคั่วออกแล้วเราแบบเข้าเครื่องอบแห้งเป็นทอดหม้อทอดอันนี้ก็ผักชีต้นหอมใบมะกรูดที่เราหั่นไว้ อันนี้ก็เป็นน้ำมะขามเปียก นะคะอันนี้ก็เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะซึ่งเรา อันนี้ถ้ามันไม่เผ็ดพอเราก็มีพริกป่นเราจะเอาพริกป่นใส่ไปนิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้าพี่ไม้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเราเผื่อสามีเราทานอันนี้ก็ เป็นอะไรที่อยู่เมืองไทยเราก็จะชอบน้ำปลายี่ห้อนี้ ง่ายๆกับน้ำพริกบ้านเรานะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็ รออันนี้อยู่ซึ่งคาดว่า โอเคน่าจะใช้ได้นะคะอีกนิดนึงนะคะเราขอให้อบให้แบบมะเขือเทศมัน สุกนิดนึงโอเคค่ะ
คุณผู้ชมแล้วก็อันนี้ก็คือเราก็เตรียม เราก็ได้หอมกระเทียมนะคะเราได้หอมกับกระเทียมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพริกใส่ลงไป ค่ะ พริกก็เป็นพริกเขียวนะคะเราก็ได้พริก นะคะเราก็ได้มีพริกมีหอมกับกระเทียมแต่เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตตำก่อนนะคะ โอเค
พริก
กระเทียม
มันค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดมากเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราตำน้ำพริกกะปิ เอ๊ะ ตำน้ำพริกปลาร้าที่อเมริกา หอมมันก็ไม่ใช่หอมแดงเหมือนบ้านเราเป็นหอมแดงแต่ว่าหัวมันจะใหญ่ โอเค เอาพอประมาณ นะคะ และเราก็จะใส่มะเขือเทศเข้าไปเลย มะเขือเทศเราก็จะเทเลยนะคะ
คือมันจะมีความเปรี้ยวๆของน้ำมะเขือเทศ มันก็จะมี โอเค ก็ได้ที่แล้วนะคะ หอมจะไม่ละเอียดมาก เราจะใส่น้ำปลานิดหน่อย ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้น้ำปลาเราใช้ของทิพรส แล้วเราก็ใช้น้ำปลาร้าพี่ไหม เราใช้ไปเลย เราคำนวณเอานะคะ ก็กะหนึ่ง ประมาณสอง สามช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณสามช้อนได้น้ำปลาร้าพี่ไหม ค่ะ แล้วเราก็ ค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำมะขามเปียก ซึ่งเราเตรียมไว้ตอนที่ว่าเราเอาไว้ตำส้มตำ นะคะ เราจะใส่นิดนึง ค่ะ เราใส่ประมาณสองช้อน ค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ดู หน้าตา ง่าย <laughs> อืม หน้าตาดี คุณผู้ชม หน้าตาดีนะคะ อืม
หน้าตาดีค่ะ ก็ตามนั้น ก็ได้ประมาณนี้
And he's gonna bring the Trojans out onto the field that he starred on a few years ago.
ค่ะ เราใช้หอมแดงสองหัว มันไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พริกป่นใส่ลงไปนิดนึง แต่แฟนเราก็อาจจะทานไม่ได้ เพราะเราก็จะใช้ที่มันแบบไม่ค่อยละเอียดมาก ใส่ลงไป
Team that is desperate to
เพราะว่าแฟนเราเขาอาจจะอยากทานกับเราด้วย เราจะขอใส่น้ำปลาอีกนิดนึง แล้วก็น้ำมะขามอีกนิดนึงนะคะ หน้าตาดีอยู่ดิ เราก็จะใส่ผักชีต้นหอม ก็ใส่แล้วมันแบบ
And the Nittany Lions of Penn State come in from Happy Valley, from State College into the Coliseum, and a long trip. With more on that, here's Jenny.
Well, Brad, in the Big Ten, cross-country travel has been a hot topic, and when you look at the numbers, it's valid. Big Ten teams traveling two time zones or more are now nine, one in nine, excuse me, one in nine so far this season.
ชิมให้ ดู
Now, on top of those numbers, Penn State faced some logistical challenges to get here. The runway at State College Regional Airport, it's too short to accommodate a plane large enough to make that nonstop trip to L A X.
อืม อร่อยค่ะ ขออนุญาต เก็บนะคะ แล้วเรา ก็
So on Thursday, they drove ninety minutes to Harrisburg.
มีกระปุกเล็กๆ อันนี้เราก็จะเก็บใส่
The runway at State College Regional Airport, it's too short to accommodate a plane large enough
กระปุก เผ็ดนิดนึง
for this season. The numbers, it's valid. Big Ten teams traveling two time zones or more are now nine, one in nine, excuse me, one in nine.
อันนี้เป็นง่ายๆ ง่ายๆนะคะเก็บไว้ทาน เพราะว่ามีวัตถุดิบอะไรแบบอยากทานเราก็ไม่ได้ซีเรียส เอาไว้แบบเวลาเรามีแบบอยากทานเผ็ดๆหุงข้าว แล้วก็มีไข่ต้ม มีเอ่อเนื้อหรือหมูไก่ที่เราอยากจะทาน เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เก็บไว้แล้วก็ใส่กระปุกเก็บไว้ทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกปลาร้าเราทานคนเดียวแน่เลยเพราะว่าแฟนเราเขาไม่ทานเผ็ด แต่ว่าเราใส่พริกซึ่งมันเป็นพริกเขียวของที่นี่ค่อนข้างที่จะเผ็ด มันเป็นสีเขียวมันไม่สีแดงนะคะ ก็จะประมาณนี้
<laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เราก็แบบอยากแชร์ว่านี่คือครั้งแรกของเราที่ตำน้ำพริกปลาร้าซึ่งใช้น้ำปลาร้าพี่ไม้แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำมะขาม ใส่มะเขือเทศลูกหนึ่งหอมใหญ่สองหอมแดงสองลูกแล้วก็กระเทียมไม่เต็มกลีบไม่เต็มไม่เต็มหัวนะคะ แล้วก็ได้ประมาณนี้ คือเราแบบมีข้าวเราจะหุงข้าว เผื่อบางทีเราอยากมีไข่ต้มมีพวกเนื้อไก่เนื้อหมูหรือพวกเนื้อเราใช้วิธีแบบ ต้มหรือเราอะไรก็ได้ เราจะเอาไว้ทานกับน้ำพริกปลาร้าขวดนี้นะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะคือ ด้วยความที่ว่าเราอะจริงๆเรามีคลิปค่อนข้างเยอะนะคะ เรายังทำไม่ทัน ฉะนั้นเราจะทยอยทำคลิปแล้วก็อัปโหลดคลิปเราลงใน YouTube แล้วก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนที่สนใจแล้วก็ที่เป็น subscriber ของเรากดไลค์กดติดตามแล้วก็ตามเราไปด้วยนะคะ คือแบบคลิปของเราเนี่ยน่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ ตอนที่เรายังไม่ลงเป็นการเที่ยวตั้งแต่ อาริโซนาแกรนด์แคนยอนไปจนไปจนถึงตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียแม้กระทั่งเราไปที่ ตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปไปฮาวายแล้วก็ อีกอาทิตย์หน้าเราจะไปลาสเวกัสอีกรอบแต่เรายังทำคลิปให้คุณผู้ชมไม่เสร็จเลยฉะนั้นสำหรับวันนี้อะไรก็ตามนะคะถ้าเราพูดไปหรือผิดพลาดไปเราก็ขออภัยแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ